สวัสดีครับวันนี้เราจะสุ่มสกินปืน อัปเกรดอันนี้กันครับ สกินปืนฟาร์มัสอัปเกรดกันครับ ดูที่จะได้ จะได้หรือไม่ครับ ของจะหลบกันไหมครับจะได้จะเสียกี่เพชรกันนะครับมาดูกันครับ โอ้ยตกใจหมดเลยเฮียกดซะรัวเลยเฮียเอ้ย โอ้ย ไอ้เฮียตกใจหมดเลยออกไอ้ตกใจหมดเลยแล้วกูจะออก ที่ไหนได้ โอ้โหหมุนไปกี่ครั้งน่ะ หมุนไม่ทัน หมุนสี่ครั้งแม่งออกตรงนี้ก่อนเลย แม่งเอ้ย เอี่ยว โอเคครับตอนนี้ก็ขอลาตัวไว้ก่อนครับตอนนี้สวัสดีครับ